สวัสดีครับพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม มื้อนี้ค่ำคืนนี้มาพบพ้อกันนะครับผม หลังจากที่เฮาซ้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเล่นนำอ้ายชาย ว่าหั้นออกไปร้านค้ากับอ้ายท็อปพี่น้อง ไปซื้อมาม่านะครับผม ไปซื้อมาม่าแล้วก็อันโยเกิร์ตพี่น้องครับผม โทรหาผมตั้งแต่อยู่ร้านค้าพุ้นพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับผม สวัสดีรอบค่ำ ยิ้มปุ้ยๆ แท้ เห็นนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ เฮ็ดหยังก็ว่า
โทรศัพท์ใหม่พี่น้อง
นี่พี่น้อง โอ้ ดีใจนำเพิ่น
มื้ออื่นก็สิไปติดอัน
ฟิล์ม
ฟิล์มกับใส่กรอบใหม่
เออ ไปซื้อกรอบอยู่โกสุม
บ่ อยู่นี่
โอ้ บ้านแพงก็มีเนาะไปเนาะ อยู่ข้าง ธ.ก.ส. แม่นบ่ โอ้ โทรศัพท์เครื่องนี้นี่ได้มามื้อนี้สดๆ ร้อนๆ
ๆ ได้มาสด
อู้ แม่นหยัง
ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
โอ้ เนาะ <laughs> นายเด้วะ ไสลองเฮ็ดให้เบิ่งก็ดู เป็นจั่งใด
พี่น้อง เอาไว้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง
อันแต่ว่ากะดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งล่ะ คือว่าอ้ายอ๊อกนี่ลาวถ่ายคลิปเรื่อย ถ่ายคลิปตลอด
แม่น
แล้วบัดทีนี้โทรศัพท์เครื่องเก่าลาวมีปัญหาเนาะ อ้ายอ๊อกเนาะ
ครับ เครื่องเก่า เครื่องเก่า เครื่องด่วนครับ เครื่องเก่า
เออ ก็ใช้คือเก่าไว้ ถ้ายามไลฟ์สดเฮาเครื่องนี้ไว้เบิ่งคอมเมนต์
บ่ สิเอาส่งไปให้หลาน
โอ้ เอาไปให้หลาน
หลานอยู่บ้านครับ หลาน พอได้เบิ่งการ์ตูน
เออ ค่อยเบิ่งการ์ตูน โอ้ย
การ์ตูนโดเรมอน เพราะว่าเครื่องน่ะมันอยากค้างแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ย อ้ายชายลาวเป็นคนผู้น้อย เป็นคนผู้ป้อมนะครับผม แต่ว่าใจลาวกว้าง ใจลาวใหญ่ส่ำมหาสมุทรพุ้นเด้พี่น้อง
ครับ เข้ม
<laughs> บ่ กว้าง
เออ
เออ กว้าง บ่แม่นเข้ม เออ โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ ขนาดลาวได้เครื่องใหม่ ลาวยังคิดพ้อคนทางบ้านพี่น้องเอ้ย ส่งเครื่องเก่าไปให้หลาน
เอาไว้ให้หลาน แม่นเอาไว้มันก็บ่ได้ใช้ เพราะว่ามันหนึ่งแล้วมันก็ถ้าเอาไว้เล่นยูทูบ ตัดสู้นี่สิได้อยู่
โอ้
แม่นครับ
เออ เออ
เพราะว่าจะได้อัดกวากอัดคลิป อัดคลิปหลายๆ นี่ เรียบร้อยเลยครับ
หนึ่งล่ะ ปัญหาคือหยังพี่
หนึ่งปัญหามันเครื่องมันเก่า
เครื่องเก่า
เครื่องเก่าแล้วมันอัปเดตช้า ก็ลงคลิปนี่มันช้า สองแล้วมัน เอาว่ายังไง มันเฒ่าแล้ว
เออ
โทรศัพท์เครื่องนี้ มันบ่คือรุ่นสมัยซุมื้อนี้ครับ อันนี้มันเป็นรุ่นหยังก็พระเอก
รุ่น Oppo
Oppo นี่ครับ
รุ่น Oppo
แม่น มันก็ไว
มันหมายถึงว่ามันเร็วกว่ากันแม่นบ่เครื่องเก่า
แม่นๆ เร็วเร็วเร็ว
ยามเฮาเข้าแบบแอปอีหยังต่างๆ มันก็ปึ๊บปั๊บเลย
แม่นแม่นครับ ปั๊บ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 เลย
ไหลลื่น
แม่นครับ
เครื่องเก่านี่เป็นจั่งใดพี่
เครื่องเก่าก็สิอยากกัน เดี๋ยวไป พูดไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้
พูดไปทางนี้
เออ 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 แล้วก็ยามกดเข้าแอปมันค้าง
แม่นแม่นนี่
เออ นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่น
ภาพชัด
อุ้ย คักคักคักขนาด ดีใจ ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง
ครับ
บัดทีนี้นี่ อันโชว์ประสิทธิภาพมันให้เบิ่งแหน่ กล้องมันเป็นจั่งใด
โอ้ กล้องนี่ ของเขาดีจริง
ๆ ฮะ
ครับ ของเขาดีจริงๆ พวกเราพี่น้อง
โอ้ พี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่ อันตัวโน้นนี่มันออกมา พี่น้อง
โอ้ นี่บ่ นี่บ่
นี่ นี่ นี่
อันตัวนอนี่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น กล้องนะ โอ้
โอ้
กับอัน หล่อขึ้นกว่าเก่าเลย
เออ
เป็นไลฟ์สดแม่นหยังนี่ครับ เป็นกล้องหน้า อันนี้ก็สิลง
โอ้ ปั๊บ นั่น ลงแล้วพี่น้อง
นี่ครับ
อุ้ย อุ้ย คือดีแท้ บัตรไอโฟนคือบ่มีจังซี่เนี่ยเหรอ
เอา มันก็ลูกเล่นมันต่างกันครับ ลูกเล่นมันต่างกัน
แต่ว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะเฝ้า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
หยุด
ว่าหันคลิปยังเหรอ ฮะ ว่าหันคลิปยังเหรอ
อันนั้นมันเป็นอันคลิปอัน
ใช่
มั่วดอก
ฮะ
เขามั่ว
แม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้ย คนตื่นไปเลย โอ้ <laughs> พี่น้อง ถ่ายสดๆ เด้อพี่น้อง เราบ่ได้เตรียมโทรศัพท์มาเลยนะครับผม
บ่มีเตรียมครับ
คือว่าเราเข้าเบิ่งอะไรแล้วก็เปิดพอนะ
พี่น้องถามมา เอ้า เสี่ยอ๊อก ไปได้มาจากไหน ซื้อสดบ่
เออ
บอกพี่น้องเลยครับ อันนี้โทรศัพท์จารย์ลอย เชียงเก่าเรา นี่ครับ ก็เลยขอผ่อนเราดอก
ผ่อนแบบใดบัดนี้พี่
ผ่อนเดือนละพัน เดือนละหยังไป
โอ้
ครับ ให้เราจัก 6-7 พันนี่แหละ
เออ คันแม่นสมมุติว่ามีมาลัย 5,000 สิก็สิให้เราอีกจัก 1,500 2,000 ไปซั่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้
อาศัยเปิดวงแล้วมันเปิดวงได้
เออ ได้
5-6 พันนี่ก็
เออ
ให้เรา 2-3 พันไป
เออ โอ้ ได้เป็นหมื่นหมดแล้วพระเอกออกเนาะ พระเอกใหญ่เนาะ สาธุนำเด้อพี่เด้อ แต่ว่า
ฮะ เพื่อเอาไว้ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
อัปโหลดต่อไปมื้อละแปดคลิปพุ้นละ
พู้นแล้วบัดนี้ บัดถ่ายเนี่ยบ่ต้องย้านว่าสิสะดุดเนาะพี่
แม่น
เออ
เครื่องเก่านั่นพี่น้อง
เออ
พี่น้องเห็นลงคลิปสองคลิปมันบ่แม่นว่าเสี่ยอ๊อกขี้คร้านถ่ายเด้แต่กี้เห็นว่าคลิปรัวๆ
เออ แม่นพี่
เพราะว่าโทรศัพท์แต่กี้มันทันได้อัปเดตดู บัดนี้พอโทรศัพท์เครื่องนั้นมันอัปเดตดู มันถ่ายคลิปดู เมมโมรีมันก็เต็มดู
เออ ความจำมันเต็ม
แม่น กลับกลายเป็นสะดุดเป็นอย่างนั้น คือว่าเครื่องนั้นนี่มันถ่ายได้แต่ยามคืน
ครับผม
กับยามเช้า
โอ้
เครื่องนี้แล้วเลย
บัดทีนี้คันเจออากาศบัดนี้ฮ้อน
ฮ้อนแม่น ยังถ่ายไปในภาพวันนี้ สวัสดีครับ ผม อย่าออกไปแล้ว เปิ้น
เออ
พี่น้องได้เบิ่งช่องเดียว
มันก็เลยกลายเป็นว่าสะดุดไปเลย
แม่นครับ
โอ้ บัดทีนี้ได้เครื่องใหม่แล้วก็ชื่นใจสำบายใจแม่นบ่พี่บัดนี้
โอ้ สบายใจมัน
ต่อไปนี่ก็อัพคลิปอัพหยังก็บ่ได้ย้านปัญหาแล้ว
ในเพจนี่ต่อไปเฮ็ดเพจ
เออ เออ เพราะว่าได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เลย
เออ
เออ หาเงินทั้งสองทางเลย
งานเฮ็ดเพจ เฮ็ดคลิปตลกเนี่ย
เป็นคอนเทนต์
แม่น คือจั่งพระเอกตัวเราเฮ็ดนี่แหละ
เออ
เฮ็ดคลิปสัมภาษณ์อันช้างน้อย 100 โลเนี่ย
เออ
เฮ้ย อันให้ข้อยถามหน่อย มันเจ้ากินข้าวแซ่บบ่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่
เออ เออเออ
จังซี่ เป็นคลิปสั้นไป
โอ้
แต่เครื่องนั้นก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่มันเฮ็ดบ่ได้
มันเฮ็ดบ่ได้ มันก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะพี่เนาะ
หนึ่งแล้วมันภาพบ่งาม คนเฮาถ้าเบิ่งภาพงามมันก็เป็นตาเบิ่ง
มันแม่น มันเป็นตาเบิ่งแล้วหนึ่ง คันเสียงแบบว่าเสียงคมชัดภาพแบบ
แม่นๆ
เห็นแบบบ่คือเครื่องเก่าของเจ้านั่น อันนี้ข่อยบ่ได้ว่าเด้ มันจะเบิ่งแซ่บเบิ่งนัวกว่ากัน
มันก็แม่นอีหลีแหละ
หนึ่งนี่ภาพกับเสียงนี่มันเพิ่มอรรถรสในการรับชม
แม่น ตั้งแต่เบิ่งเครื่องของเจ้าของแม่เตี้ย แต่โอ๊ย โอ้ บ่เป็นตาเอาลงดอก ก็บ่ลงแหม
เออ เออ เออ
ภาพบ่งาม
โอ้ บัดทีนี้ตัดต่อพี่น้อง อ้ายลาวมักใส่เอฟเฟกต์นั่นเอฟเฟกต์นี่ บัดนี้พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง วันต่อ
ไปดีๆ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปวันนี้
เออ โอ้ย คือสิได้ฟังแบบม่วนๆ เนาะไปเนาะ
แม่นๆ ครับ
แล้วเฮ็ดเป็นเด้อพี่น้อง แต่งนั่นแต่งนี่เข้าไปนี่ โอ้ย เฮ็ดเป็นกว่าโตอีกพี่น้อง
เครื่องนั้นก็แต่งนอนแต่งแล้วมันจังร่วน
<laughs> ย้อนเสียงมาสนุกอะ ปิ๊งลิง
เออ
แป๊ด ป๊อด
แป๊ด ตำรวจกำลังถ่ายคลิปไปที่กระดับถิ่มซื่อๆ
เออ เออ เออ
นี่ก็เลย โอ้ อภินันท์จากจารย์ร้อยนี่ แต่เราก็บ่ได้ฟ้าวนำเงินนำคำดอก มีเท่าใดก็จั่งให้ ลาวว่า
เออ
บ่มีก็บ่ให้
เออ
นี่
คันซั่นก็บ่มีเลย บ่ต้องให้ดีกว่า
สินน้ำใจก็สิมีอยู่ดอก
เออ เนาะ
อาจจะพี่น้องให้มาลัยมาก็สิ
แม่นแม่น หาเทื่อ เอา พี่น้องเนาะ เปิดวงนี่พี่น้อง หาเทื่อเพิ่นเซอร์ไพรส์เจ้าเด้พี่ เออ ค่าโทรศัพท์เสี่ยอ๊อก 8,000 บาท เนาะ มาลัยเดียวเด้นี่ มาลัยเดียวเด้นี่
แม่นๆ
บ่รวมมาลัยอื่นอีกเด้นี่
เออ เอาไปให้จารย์ร้อย
เออ เอาไปให้จารย์ร้อยตัวเนาะ
แม่น
เข้าดากอีก 1,500 เหลือ 6,500 ให้จารย์ร้อย <laughs> โอ้ย ดีใจ ดีใจนำอ้ายชายพี่น้องครับผม วันนี้
บ่นอนเบิดคืนละมื้อนี้
เล่นบาสอยู่แล้วที่ศึกษา
มันก็หนึ่ง ได้เครื่องใหม่มันก็ต้องศึกษาไปเรื่อย
แม่น คือจั่งอัน
เครื่องเก่าเด้
อันนั้นเนาะพี่ อันขากล้องเฉพาะถ่ายของเจ้าแหม คันแฮงมาอันประกอบใส่กับตัวนี้พี่น้องเอ้ย ขาตั้งอันขาหยังก็
โอ้ ขาอันไม้กันสั่น
ขา เออ ไม้กันสั่นน่ะ
โอ้
แฮงสิดีคักพี่น้อง
แม่นๆๆ
เพราะว่าหนึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็กันสั่นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วไม้กันสั่นก็มีอีก เอามาใส่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย แม่นสิแล่นแม่นสิล้มก็บ่สั่นพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่
พี่น้องก็ถ้าเบิ่งคลิปสวยๆ งามๆ จากอ้ายชายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ดีใจปลื้มใจนำลาวพี่น้องครับผม เคียง ฮะ
มื้อลาวสิเมือบ้านนี่นอนบ่หลับพุ้นดิ
เป็นหยัง คิดนำโทรศัพท์
เออ คิดนำโทรศัพท์
เออ เออ
ลืมซะเนาะ
ลืมซะ โอ้ย มันโทรไปย้ำเพิ่มหมดติ
ครับ ใจ โอ้ โทรไปย้ำอยู่ตลอดว่า เออ โอ้ย บ่ลืมดอก เอาคุณรู้ไปแล้วหัวหน้า
<laughs> เออ เออ
โอ้ย เจ้าก็ไปบ่บอกข้อยดอก ข้อย โอ้ย อยู่หั่นล่ะ เออ บ่มีผู้เล่นอำมาตย์แทนมัน
เออ โอ้ย แล้วบัดทีนี้กลับมาแล้ว ลาวก็เลยมื้อนี้ลาวก็เลยเอามาให้พร้อม
แม่น โอ้ย
ดีใจบ่
ดีใจแล้วนะ ดักแต่ลาวอยู่ เห็นแต่ลาวขี่รถมา หมู่ เออ ของสำนักงาน
เออ เออ เออ
ข่อยยังขี่ลัดลาวเลย
เออ
เออ หยุด โทรศัพท์มาบัดเดี๋ยวนี้
เออ เออ ท่านเอามา ท่านจงเอาโทรศัพท์ข้าพเจ้ามาเดี๋ยวนี้ว่าติ เออ เอาพี่น้องครับผม ดีใจนำอ้ายชาย พี่น้องก็ถ้าเบิ่งรับชมนะครับผม ช่องยูทูบอ้ายชายเด้อพี่น้อง แม่นครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามจักคนแล้วพี่
ผู้ติดตามนี่ เดี๋ยวพี่น้อง
พันเท่าใด ฝากพี่น้องไปกดติดตามช่องอ้ายชายเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทะลุฮอด 2,000 โลดพี่น้องนะครับผม
โอ้ สิฮอดแล้วดิ
สิฮอดแล้วติ โอ้ เอาพี่น้องเอาใจซอยอ้ายชายพี่น้องครับผม
พี่น้อง
1,769 พี่น้อง โอ้ คราวเดียว บัดที่นี่ผู้ติดตามยังสิขึ้นหลายเด้บัดนี้เนาะ
แม่นๆ
เอาพี่น้องครับผม คลิปนี้ขอขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องครับผม อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปโตนพรัตน์นะครับผม อายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติทุกประการ กินบ่บกจกบ่ลงเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณครับ